ตรงเนี้ยนะ
ใช่ ตรงนี้ใช่ไหมฮะ ข้างหลังนี่เลย
เมื่อไหร่อ่ะกี่โมง
เมื่อเช้า
อ๋อกระจกมันเครียด
กระจกทำไมอ่ะ
กระจกมันเครียด นี่เคยฟังเคยได้ยินป่ะ
ไม่เคย
กระจกมันเครียด เพราะมันร้อน เออ เพราะว่ามันร้อนกระจกมันเลยมีความเครียด
แล้ว
ก็แตก mental breakdown เฮ้ยกินไม่เคยได้ยินคำว่ากระจกร้อน ผมใช้คำถูกป่ะ กระจกมันเครียดถูกป่ะ เออ เพราะว่าบ้านบ้านกูที่บ้านผมขออภัย บ้านผมกระจกในห้องน้ำอยู่ดีๆก็แตกตอนตีสามดังเปรี้ยง
ฮะ นี่ จริงไหมเนี่ย
เรื่องจริง เพราะว่ามันมันมีเรื่องของแบบโครงสร้างอาคารอาจจะเคลื่อนนิดหน่อย หรือว่าแบบอุณหภูมิมันมาแตะนิดหน่อย แล้วกระจกมันเลยเครียด
แล้วมันเกิดจากความร้อนเหรอ
ใช่
แล้วมันเครียดได้ด้วยเหรอ
มันเครียดได้ กระจกมันเครียดได้ พี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันเพราะพี่
อันนี้เป็นเป็นมุกเป็นมุกอะไรที่แบบ
ไม่ได้เป็นมุกเลย <laughs> ไม่ได้เป็นมุกเลย
อะไรแบบ อันนี้อันนี้อันนี้ทั้งหมดกี่อันอะไรเงี้ยไม่ใช่ฮะไม่ได้แบบเป็นทริคอะไรหรอก black magic อะไรเงี้ยไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่ คือเวลา กระจก ไม่มีไม่มีคือเวลากระจกที่มันแตกแล้วเวลาไม่ได้มีคนไปทำอะไรเลยเนี่ยแปลว่ากระจกมันเครียดแล้ว แล้วเหมือนเอ่อตัวมันแตกเองอะปรากฏว่าอันนี้ไม่ใช่นะ
จริงเหรอ
อันนี้ใครแบบปาอะไรมาหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะห้างแตกเลย
ห้างแตก
คือวันนี้ห้างแตกเพราะบิวกิ้น
วันนี้ห้างแตก
เดี๋ยวคนไปเขียนข่าวแล้ววันนี้บิวกิ้น ห้างแตกกระจกหนึ่งบานอย่างงี้อ่ะ
กระจกเครียด
กระจกเครียดนะ
ฮะ
ขอบคุณพวกเขาจบ